ถ้าคุณชอบใช้เลนส์ซูม ตัวนี้คือตัวเดียวของ realme ที่ใส่เลนส์ Periscope มาให้ในเลนส์หลัง โอเค ดังนั้นคุณจะเอา เอ็กซ์ ทู Pro มาเทียบเหรอ เอ็กซ์ ทู Pro มันก็ซูมสู้ตัวนี้ไม่ได้ คุณจะเอาตัวไหนก็ได้ในค่าย realme มาเทียบ มันก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ แล้วเลนส์ Periscope ตัวนี้เนี่ยครับที่ซูมได้ไกล หกสิบ เท่าเนี่ย คุณรู้หรือเปล่าว่าแบรนด์รุ่นพี่เขาเนี่ยกว่าจะใส่มาให้เนี่ยนะครับ เอาง่ายๆปีที่แล้ว ten time zoom ราคา สามหมื่น บาทนะครับถึงจะได้ใช้เลนส์ตัวนี้ หน้าจอเขาเป็น refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เป็นครั้งแรกของ realme อย่างที่บอกไป แต่ว่าตัว panel เนี่ยมันเป็น ไอ พี เอส นะครับ น่าเสียดายมาก แล้วก็สแกนนิ้วด้วยความที่มันเป็น ไอ พี เอส เนาะ สแกนนิ้วก็ต้องมาอยู่ข้างๆ ซึ่งผมถนัดซ้ายและผมไม่ชอบนะครับ
I wanna take you to a place not very far from here.
กราบสวัสดีพี่บานาทุกคนนะครับนี่ก็ผมตั้มครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิวสมาร์ทโฟนนะครับจากฝั่งแบรนด์ realme นะครับก็ชื่อแบรนด์นี้ก็แน่นอนครับสเปคกับราคา <laughs> โหดตัดอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่นะครับของทางค่ายเขาแล้วก็หลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจเยอะมากๆนะครับว่าเฮ้ยพี่ทำไมรุ่นนี้ออกมาแล้วมันไปทับลายกับ เอ็กซ์ ทู Pro ทำไมมันอย่างนั้นทำไมมันอย่างงุ้นมันอย่างนี้กันนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับไปใช้งานมาแล้วก็แอบเอาไปลองเทียบกับค่ายเขารุ่นน้อง อย่างเช่นตัว realme หก Pro เงี้ยเอ้ยมันกล้องหน้ามันก็คล้ายๆกันนี่หว่าเป็นยังไงบ้างต่างกันมากไหมนะครับเทียบกับ Samsung เทียบกับ iPhone เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ได้ฟังกันนะครับที่อยู่ข้างหน้าทุกคนนี้ก็จะเป็น Galaxy Note สิบ แล้วก็ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับไปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอเทียบมาทุกอย่างนะครับรวมถึงตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยจริงๆแล้วคือกล้องซูมนะครับกล้องซูมตัวนี้เนี่ยผมว่าน่าจะได้มาจากทางฝั่งรุ่นพี่เขานะครับสามารถจะซูมได้สูงสุดคือ หกสิบ เท่านะครับซึ่งเรทราคานี้ให้ หกสิบ เท่ามาไม่ใช่ขี้ๆนะครับแล้วนี่คือปี สองพันยี่สิบ ช่วงหลังโควิด คุณจะลองสังเกตดูว่าสมาร์ทโฟนทุกแบรนด์ที่เปิดมาเรทราคานี้จะสูงกว่าปกตินะครับอันนี้เองก็ถ้าเกิดถามผมว่าแพงไหมผมว่าราคาสูงอยู่นะครับแต่ว่าสเปคกับฟีเจอร์บางอย่างที่ได้กลับมาแล้วก็จากที่เราไปลองใช้งานมาเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าไม่ขี้เหร่มีจุดเด่นอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของจอที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับจากเดิมเนี่ย realme ไม่เคยทำจอตัวไหนเกิน เก้าสิบ เฮิร์ตซ์เลย realme หก Pro realme หก อะไรพวกนี้ก็จะเป็นจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ที่เป็น ไอ พี เอส ใช่ปะตัวนี้เป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ที่เป็น ไอ พี เอส แล้วก็ผมลอง test ตัว เอช ดี อาร์ นะครับขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับสามารถที่จะเล่นไฟล์ที่เป็น High Dynamic Range ได้นะครับคือเป็นจอ ไอ พี เอส ที่ไม่ได้กากนะครับถ้าเกิดเราเป็นจอ ไอ พี เอส ของพวก realme หก หรือ หก Pro เงี้ยครับมันไม่ใช่จอ ไอ พี เอส ระดับเทพนึกออกไหมแต่ตอนนี้ผมว่าใกล้เคียงกับ AMOLED ประมาณนึงเลย แต่ก็คงสู้ไม่ได้ อันนี้ก็พูดกันตรงๆ เดี๋ยวผมจะเล่าสเปคโดยคร่าวๆก่อนละกันนะครับ realme X3 SuperZoom นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอ ไอ พี เอส นะครับ ขนาด หกจุดห้าเจ็ด นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus นะครับ มี refresh rate หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ซึ่งสูงที่สุดแล้วเท่าที่ realme เคยทำมา ซี พี ยู ด้านในเนี่ยนะครับให้มาเป็น Snapdragon แปดห้าห้า Plus ถามว่าแรงไหมในปี สองพันยี่สิบ นี้เหลือๆผม test Snapdragon แปดห้าห้า แปดสี่ห้า ไปนะครับประจำปี สองพันยี่สิบ นะเอาง่ายๆแค่ แปดสี่ห้า ไม่ยังลื่นทุกเกมเลยครับแต่ว่ามันจะร้อนหน่อยแต่ว่า แปดห้าห้า หรือว่า แปดห้าห้า Plus เงี้ยเหลือเฟือครับ สองถึงสาม ปีสบายๆแรมที่ให้มาเนี่ยสิบสองกิกนะครับฟังไม่ผิดครับสิบสองกิกเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ด้วยนะครับคือเอาง่ายๆว่าท็อปสุดของปีที่แล้วอ่ะให้ยังไงมาตัวนี้ก็มีเหมือนกัน storage ด้านในนะครับสองร้อยห้าสิบหกกิก ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ นะครับเอาง่ายๆว่าเป็น storage ที่แรงที่สุดในโลกอยู่นะตอนนี้แล้วก็ซิมครับเดี๋ยวผมจะแงะออกมาให้ได้ดูตัวนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะใส่ซิมหนึ่งหรือว่าซิมสองได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะเพิ่ม micro เอส ดี card ได้ที่ตูดมีให้เพิ่มแค่ซิมหนึ่งซิมสองคือมันจะมีเวอร์ชันต่างประเทศที่เป็นแรมแปดนะครับคือมันจะได้แน่แน่นอนละราคาถูกกว่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ย storage ที่มันมากับรุ่นแรมแปดเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดดังนั้นมันจะเพิ่ม micro เอส ดี card ไม่ได้ตัวนี้ตัดจบเลยครับrealme บ้านเราเอาท็อปมาเลยแรมสิบสอง ROM สองร้อยห้าสิบหกกิกก็จะแพงกว่ารุ่นปกติหน่อยนึงจริงๆแล้วบ้านเราแพงกว่าต่างประเทศแค่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เองมั้งถ้าเกิดว่าคุณไปดูแบรนด์อื่นที่เปิดมา rate ราคานี้ต่างประเทศเปิดกัน สองหมื่น บ้านเราเอาเข้ามา สามหมื่นเงี้ยด้วยภาษีด้วยการนำเข้าที่มันยากเพราะว่าโควิดนะครับมีกล้องในตัวเนี่ยทั้งหมดหกตัวนะครับสมาร์ทโฟนตัวนี้กล้องเยอะมากกล้องหน้าเนี่ยนะครับสามสิบสองล้านบวกแปดล้านนะครับเป็นเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide กล้องหลังเนี่ยนะครับมีทั้งหมดสี่ตัวมีเลนส์หกสิบสี่ล้านนะครับมีเลนส์ ultra wide แปดล้านมีเลนส์ depth สองล้านแล้วก็เลนส์ซูมครับอันนี้เป็นเป็นไฮไลท์เขาเลยคุณลองสังเกตดูตรงนี้นะครับจะเป็นเลนส์ที่เป็น periscope อยู่นะครับเป็นกล้อง periscope หรือว่ากล้องที่เป็นแบบใช้ปริซึมอะตัวแรกของค่ายนะครับแบตเตอรี่ให้มา สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับรองรับชาร์จไวสามสิบวัตต์นะครับแล้วก็ไม่มีแจ็ค สามจุดห้า มิลมาให้แล้วตัวนี้เนี่ยระบบระบายความร้อนเนี่ยมีตัว Vapor Chamber ด้วยคือมีตัวแผงระบายความร้อนทำให้ร้อนน้อยลงแต่ว่าถ้าที่ไปเล่นมาก็ร้อนอยู่แหละก็ประมาณนี้นะครับตัวจอตัวฝาหลังก็เป็นกระจกกอริแล่ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สแกนนิ้วไม่อยู่ใต้จอครับสแกนนิ้วอยู่ข้างๆรองรับแค่ สี่จี นะครับไม่รองรับ ห้าจี อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของสเปคข้างในของ realme X สาม Super Zoom นะครับคือชื่อแม่งยาวมากอ่ะเริ่มจากฟีเจอร์ก่อนละกันนะครับฟีเจอร์เด่นๆของ realme X สาม Super Zoom ตัวนี้นะครับคือหน้าจอเขาเป็น refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับเป็นครั้งแรกของ realme อย่างที่บอกไปแต่ว่าตัว panel เนี่ยมันเป็น ไอ พี เอส นะครับน่าเสียดายมากแล้วก็สแกนนิ้วด้วยความที่มันเป็น ไอ พี เอส เนาะสแกนนิ้วก็ต้องมาอยู่ข้างๆซึ่งผมถนัดซ้ายและผมไม่ชอบนะครับใครที่ถนัดซ้ายแล้วใช้ได้ก็ใช้ไปแต่ผมใช้แล้วผมไม่ถนัดอันนี้ผมต้องบอกไว้ตรงๆฟีเจอร์อีกอันนึงที่เด่นออกมานะครับอันที่สองก็คือเรื่องกล้องตัวนี้เนี่ยให้กล้องหน้าคู่มานะครับซึ่ง realme ที่ให้กล้องหน้าคู่มาที่ผมเล่นมาล่าสุดก็คือ realme หก Pro หลายๆคนเห็นสเปคกล้องแล้วมันคล้ายๆกันนะครับผมบอกเลยว่าใช้งานจริงไม่เหมือนเลยโอเคใช้งานจริงเนี่ย เอ็กซ์ สาม Super Zoom ดีกว่าเยอะโหมดบางโหมดตัวนี้จะให้มาเยอะกว่าแล้วก็ทำงานได้เร็วกว่านะครับด้วยสเปคที่มันสูงกว่าเนาะกล้อง Periscope ด้านหลังนะครับมีเลนส์ทั้งหกสิบสี่ล้านมาให้และกล้อง Periscope ซูม หกสิบ เท่านะครับ สิบ เท่าไฮบริด แล้วก็ หกสิบ เท่าดิจิตอล ไปใช้งานมาเนี่ยคือมันเหลือๆ เอาง่ายๆเรื่องกล้องคุณปล่อยผ่านได้เลยนะครับ การถ่ายรูปนั่นนู่นนี่ แต่ว่าพี่นิวบอกว่าพี่นิวชอบ feeling การเล่นกล้องของ เอ็กซ์ ทู Pro มากกว่า อันนั้นก็เป็นเรื่องของพี่นิวนะครับ ใครอยากดูเรื่องกล้องเต็มๆก็ไปดูได้ที่ช่องพี่นิวเนาะ แล้วก็เรื่องของการระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ให้ Vapor Chamber มานะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมเวลาคุณเล่นไปแล้วกลัวมันจะร้อนกลัวมันจะอะไรนู่นนั่นนี่นะครับ คุณก็ไม่ต้องกังวลนะครับ มันมีตัวระบายความร้อนอยู่ข้างใน แต่ถ้าเกิดว่าคุณซีเรียสเรื่องการเล่นเกมจริงๆ คุณก็สามารถไปดูได้ที่ช่องแบงค์แบงค์ test เนี่ยผมว่าน่าจะเกิน สาม วันนะครับ คือ test อยู่นั่นแหละ เล่นเผาหัวจนเครื่องจะพังแล้วครับ <laughs> ตัว fast charge ด้านในนะครับก็ให้มา สามสิบ วัตต์นะครับ ถ้า rate ราคานี้คุณลองเทียบกับหลายๆแบรนด์นะครับ หลายๆแบรนด์ยังให้มาแค่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์ หลายๆแบรนด์ยังให้มาแค่ ยี่สิบห้า วัตต์ ตัวนี้ให้มา สามสิบ วัตต์ก็โอเคนะครับ อยู่ในเกณฑ์ปกติของ rate ราคานี้ สี่จี ครับ ไม่มี ห้าจี นะครับ นี่แจ้งไว้ก่อนนะ เผื่อใครแบบไปเห็นโลโก้ข้างหลังกล้องมัน ซึ่งผมเองก็เห็นนะ นี่โลโก้ข้างหลังนะครับ เป็นเลข ห้าจี ขึ้นมา ตัวนี้ไม่รองรับ ห้าจี นะครับ บอกไว้ก่อน รองรับแค่ สี่จี เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากใช้ ห้าจี ก็จะต้องรอ realme X3 Pro อะไรประมาณนั้น ซึ่งไม่รู้จะเข้าไทยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่รองรับ หมดละ แค่นี้ฟีเจอร์หลักๆ ที่เขามีมาให้ จอ กล้อง แบต fast charge จบ ถัดไปเรื่องการเล่นโซเชียลมีเดีย การเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ ตัวนี้เนี่ยเล่นได้สบายๆนะครับ ด้วย ซี พี ยู ที่มันแรงมากๆนะครับ ด้วย refresh rate หน้าจอที่เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะประหยัดพลังงาน อันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าสามารถที่จะประหยัดพลังงานได้ง่ายๆ โดยการไปเปิดเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ แต่ว่าซื้อไป rate ราคานี้บางทีก็ควรจะใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ไหม แต่ผมเคยลองนะครับ ปิดเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ ประหยัดพลังงานกว่าเดิมเยอะ <laughs> ในขณะเดียวกันครับ ในตอนที่ผมเล่น realme X ทู Pro เนี่ยรุ่นพี่เขาที่เป็นจอ AMOLED เนี่ย ผมลองเปิด เก้าสิบ เฮิร์ตซ์สลับกับ หกสิบ เฮิร์ตซ์ไม่ค่อยต่าง แต่อันเนี้ยต่างพอสมควร อาจจะด้วย panel จอที่เป็น ไอ พี เอส มั้งยิ่งเฮิร์ตซ์เยอะๆ ยิ่งกินแบตเยอะนะครับ ก็เลยเห็นผลเป็นพิเศษ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าเล่นได้สบายๆ หายห่วง แล้วก็ feeling การเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ย ถ้าคุณเคยเล่นพวก หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาก่อน หรือว่าเล่นพวก เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มาก่อนเนี่ย แล้วกลับไปเทียบกับอย่างตัวเนี้ยที่เป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ เวลาคุณไถซ้ายไถขวาเนี่ย feeling มันจะต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็เล่นได้สบายๆ เปิด สอง หน้าจอได้นะครับ multi window ได้ ไม่มีปัญหานะครับ ตอบแชทไอจง IG สบายนะครับ ใครเป็นแม่ค้าแม่ขายอะไรเงี้ยจะได้ feeling การเล่นดีๆ จอใหญ่ๆเนาะ ก็หวดไปได้นะครับ อีกอันหนึ่งที่ผมประทับใจนะ อันนี้ผมเคยพูดไว้ตอน realme X ทู Pro ว่า feeling การพิมพ์มันเนี่ยมันดีนะ แต่ผมอยากให้มันดีกว่าเดิมนะครับ มาเวอร์ชันนี้ครับ ผมว่าเขาน่าจะเปลี่ยนมอเตอร์สั่น มอเตอร์สั่นดีกว่าเดิมเยอะมาก เวลาคุณตอบแชทตอบอะไรเงี้ยครับ โอ้โห มันแบบมันฟินเป็นพิเศษอ่ะ อันนี้โดยส่วนตัวนะ ผมชอบนะครับ ถ้าคุณจะซื้อไปเล่นโซเชียลมีเดีย ผมแนะนำเลยครับ ตัวนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวของ realme ที่ผมแนะนำให้คุณซื้อไปเล่นโซเชียลมีเดียในการตอบกลับนู่นนั่นนี่นะครับ feeling ไม่ต่างกับ Samsung อ่ะ ทีนี้เรื่องของการเล่นมัลติมีเดียนะครับ YouTube เป็นยังไงบ้างพี่นะครับ หรือว่าอยากดู ไลน์ ที วี อยากจะดู Netflix นะครับได้ Security แอล วัน หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมลองไป test มาให้แล้วนะครับ นี่เปิดค้างอยู่เลยนะครับ นี่ตัวนี้ได้รับ Certify นะครับ ดี อาร์ เอ็ม เป็น แอล วัน นะครับ สามารถที่จะเล่นได้สูงสุดที่ Full เอช ดี นะครับ เอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อไปเพื่อที่จะเล่นตัว Netflix นะครับ อยากดูซีรีส์นะครับ อีแทวง อีเทวอน อะไรเงี้ย เปิดได้เลยสบายๆ เป็น Security แอล วัน เนาะ ซึ่งหลายๆแบรนด์นะครับ ถ้าเกิดว่ามาจากต่างประเทศ อย่างเช่นโดยเฉพาะประเทศจีนเงี้ย ถ้าเป็นเครื่องนอกหรือว่าเป็นเครื่องที่ไม่ได้ Certify โดย ดี อาร์ เอ็ม นะครับ มันก็จะดู Netflix ได้ไม่เต็มความละเอียด สมมติว่าคุณซื้อแพ็กเกจ โฟร์ เค มาเงี้ย คุณก็ดูได้แค่ เอช ดี นะครับ ไม่สามารถดู เอช ดี หรือว่า Full เอช ดี ได้ อันเนี้ยดูได้สบายๆนะครับ ถ้าว่าเป็น YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด เอช ดี อาร์ เท็น Plus ให้ดูครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ ด้วยความที่เป็นจอ ไอ พี เอส ระดับท็อปเนี่ย คุณลองสังเกตดูครับ มันสามารถเปิด YouTube ที่เป็นแบบ เอช ดี อาร์ ได้ครับ เห็นไหมเนี่ย คุณภาพนะครับถ้าเกิดว่ามันมันไม่รองรับเนี่ยอย่างเช่นตัวจอไม่ได้รองรับ เอช ดี อาร์ อะไรเงี้ยครับ มันก็จะไม่ขึ้นตรงนี้ให้ ซึ่งน้อยรุ่นนะที่มันจะรองรับ เอช ดี อาร์ ในในจอที่เป็น ไอ พี เอส นะครับ แต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ย คนที่รองรับ เอช ดี อาร์ เนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นพวก AMOLED พวกอะไรอย่างงี้นะครับ แต่ถามว่า เอช ดี อาร์ มันดีไหมผมว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้ดีเด่นอะไรมากมายนัก แล้วก็ผมลองเทียบกับพวก ไอ พี เอส ที่เป็น ไอ พี เอส ธรรมดาเลยเนี่ยครับ โอเค ตัวนี้สีสันมันดีกว่าก็จริงนะครับ แล้วก็ไป test กับตัวโปรแกรม Display นะครับ ตัวนี้ก็ขึ้น Wide Gamut มาเหมือนกัน เนี่ย มันบอกว่าขอบเขตสีกว้างเหมือนกัน นี่เห็นไหม Color Test นะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าจอคุณเนี่ยรองรับ ถ้าแบบนี้ไม่รองรับนะครับ ถ้าแบบนี้เนี่ยก็ไม่รองรับเหมือนกัน คือมันตรงกับอันนี้พอดีเป๊ะเลย โอเค เรื่องของสีสันหน้าจอเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดเราเป็น ไอ พี เอส ด้วยกันนะครับ ผมถือว่าดีนะ แต่ถามว่า rate ราคานี้หลาย ๆ แบรนด์นะครับ ให้มาเป็นจอ AMOLED แล้วนะครับ ให้มาเป็นจอ Super AMOLED แล้ว ตัวนี้ panel หน้าจอจะสู้ชาวบ้านเขาไม่ได้นะครับ โอเคละเป็น ไอ พี เอส ที่มีคุณภาพก็จริงนะครับ แต่ ไอ พี เอส ก็คือ ไอ พี เอส ครับ มันไม่ใช่พวก Super AMOLED หรือว่า AMOLED อยู่ดี ทีนี้ผมจะบอกให้ว่าลำโพงตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นลำโพงเดี่ยว หลายๆ คนอย่างผมเองเนี่ยไปเห็นฝรั่งเขียนกันหน้าเว็บอย่างนั้นอย่างงู้นเป็นลำโพงคู่ Dolby Atmos Atmos นะครับ คือระบบเสียงอ่ะใครๆก็มีได้ แต่ว่าลำโพงคู่ตัวนี้เนี่ยไม่มี อันนี้ผมแจ้งเลยนะครับ เนี่ยปิดตูดปุ๊บเงียบปิ๊บ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้ไม่ออกนะครับ ตรงนี้ไม่ออก อันนี้แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับว่าลำโพงเดี่ยว เวลาดูหนังฟังเพลงหรือว่าเล่น YouTube อะไรเงี้ย ตัวเดียวมันดีไหมมันดีนะ เสียงมันดีมากเลยแหละ แต่ว่ามันก็คือลำโพงเดี่ยวอ่ะ มันอยากได้ลำโพงคู่เวลาฟังสเตอริโออะไรมันก็จะดีกว่า หรือว่าเวลาเราเล่นเกมอย่าง พับจี อย่าง อาร์ วี หรือว่าอย่างเกม Call of Duty อะไรเงี้ย ฟังเสียงเท้าเนี่ยเราไม่ต้องต่อหูฟังนะครับไอเนี้ยพอร์ตแจ็ค สามจุดห้า มิลก็ไม่มีมาให้แล้ว เป็นแค่ Type C นะครับ ดังนั้นสำหรับผมนะ ผมว่ามันมันเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของการเล่นมัลติมีเดียเลยนะครับ อันนี้ก็ต้องแจ้งไว้ สรุปการเล่นโซเชียลมีเดียกับมัลติมีเดียเป็นยังไงบ้าง ถ้าถามผมนะ ผมให้ เก้า เต็ม สิบ คือจอ ไอ พี เอส ไม่ได้แย่ รองรับ เอช ดี อาร์ Feeling การ touch ดี Feeling การสั่นเวลาพิมพ์ดีมากๆนะครับนี่ต้องขอบคุณ realme เลยที่ฟัง feedback จากผู้ใช้กลับไปแล้วก็พัฒนาตัวมอเตอร์สั่นค่อยดีขึ้น ถัดไปเรื่องของกล้อง realme X3 Super Zoom ครับ ชื่อเนี่ยชัดเจนเลยว่าตัวเองเนี่ยเน้นซูมแน่ๆนะครับ จริงๆแล้วผมคุยกันกับทุกคนแบบแมนๆนะ คุณถ้าเกิดว่าคุณดูรีวิวพวกเราเนี่ยคุณจะเห็นว่าผมจะเป็นคนหนึ่งที่ผมจะไม่ค่อยอยากจะ test กล้องซูมเลย ผมเป็นคนหนึ่งที่ชีวิตหนึ่งไม่ค่อยจะซูมอะไร นึกออกไหมคือถ้าเกิดให้ผมเลือกเลนส์ ultra wide กับเลนส์ซูม ผมก็เอา ultra wide นะครับ คือคุยเรื่องซูมกับ ultra wide กับทุกคนเนี่ยเป็น สอง ปี สาม ปีละ ก็ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจ feeling ผมแล้วกัน ถามว่ามันใช้งานดีไหมมันใช้งานดีครับ ถ้าคุณชอบใช้เลนส์ซูมตัวนี้คือตัวเดียวของ realme ที่ใส่เลนส์ periscope มาให้ในเลนส์หลัง โอเค ดังนั้นคุณจะเอา เอ็กซ์ ทู Pro มาเทียบเหรอ เอ็กซ์ ทู Pro มันก็ซูมสู้ตัวนี้ไม่ได้ คุณจะเอาตัวไหนก็ได้ในค่าย realme มาเทียบ มันก็สู้ตัวนี้ไม่ได้ แล้วเลนส์ periscope ตัวนี้เนี่ยครับที่ซูมได้ไกล หกสิบ เท่าเนี่ย คุณรู้หรือเปล่าว่าแบรนด์รุ่นพี่เขาเนี่ยกว่าจะใส่มาให้เนี่ยนะครับ เอาง่ายๆปีที่แล้ว ten time zoom ราคา สามหมื่น บาทนะครับถึงจะได้ใช้เลนส์ตัวนี้ อีกตัวหนึ่งถ้าเกิดเราเป็นปีนี้ก็คงจะเป็น Find เอ็กซ์ ทู Pro นะครับ นั่นคือ สี่หมื่น บาท คุณถึงจะได้ใช้ periscope แบบนี้ โอเค อ่ะ กล้องหน้าก่อนแล้วกันนะครับ กล้องหน้าของ realme X3 Super Zoom นะครับ ตัวนี้ให้กล้องหน้ามา สามสิบสอง ล้านบวกแปด ล้านนะครับ เดี๋ยวจะไปลองเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max ให้ได้ดูว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับ กับกล้องหน้าของสมาร์ทโฟนราคาเกือบ ห้าหมื่น บาทตัวนี้ <laughs> iPhone เนี่ยเรารู้แล้วว่ากล้องหน้ามันไม่ได้ดีมากนะครับ ค่อนข้างออกมาทางแย่ด้วยซ้ำนะครับ แต่ลองถ่ายมาให้ดูว่าเฮ้ย มันประมาณนี้นะนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลองขึ้นภาพมาให้นะครับ feeling การใช้งานเนี่ยอันนี้ผมว่ามันคล่องตัวนะ อยากถ่าย beauty ก็ได้นะครับ อยากได้เลนส์ ultra wide ก็ได้ อยากถ่ายวิดีโอกล้องหน้าก็ทำได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขา คือมีความหลากหลายในการใช้งาน ผมคุยไว้ตั้งแต่ realme หก Pro ละ เวลาไปใช้งานเนี่ยนะครับ กล้องหน้าคู่เนี่ย ตัวหนึ่งเป็น normal ตัวหนึ่งเป็น ultra wide เนี่ย ถ้าคุณมีเพื่อนเยอะๆเหมือนผมเนี่ย ผมมีเพื่อนเยอะ ชอบไปปาร์ตี้บ้างสังสรรค์บ้างอะไรเงี้ย การมีเลนส์ ultra wide เนี่ยมันช่วยให้เราได้เก็บ moment ที่แบบเพื่อนอยู่กัน สิบ คน ยี่สิบ คนได้สบายๆ โดยที่เราไม่ต้องมาเรียกคนอื่นมาให้ถ่ายให้ นึกออกไหมเอออีกอย่างคือในกล้องหน้าเขาเนี่ยนะครับมีโหมดโหมดหนึ่งเว้ยเป็นโหมดที่เหมือนคล้ายๆกับ night mode กลางคืนของกล้องหน้าเวลาคุณเกิดเข้ามาเนี่ยครับมันจะอยู่ด้านหลังนี่เป็นโหมดกลางคืน แล้วก็โหมดกลางคืนของเขาเนี่ยสามารถใช้เลนส์ ultra wide ถ่ายได้ด้วยนะครับคือเอาง่ายๆว่าจะถ่ายกลางวันถ่ายกลางคืนอะไรเงี้ยตอบโจทย์สายเซลฟี่มาก skin tone สวยนะครับมุมมองกว้างนะครับแล้วก็คล่องตัวเวลาใช้งานแต่ว่าเรื่องของงานวิดีโอเนี่ยอันนี้นิดนึงแล้วกันนะครับคุณภาพเขาได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมเท่านั้นไม่สามารถถ่าย โฟร์ เค ในกล้องหน้าได้ หรือว่าไม่สามารถถ่าย Full เอช ดี หกสิบ เฟรมได้ในกล้องหน้านะครับอันนี้ก็ต้องแจ้งไว้เลยราคานี้นะตัวนี้ยังได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรมมาอยู่นะครับแต่ถามว่าข้อดีของมันคืออะไรข้อดีของมันคือมันคล่องตัวมากเพราะว่า rate ราคานี้น้อยมากที่จะให้เลนส์ Ultra Wide มาในกล้องหน้าแล้วก็เลนส์ normal มาในกล้องหน้านึกออกไหมส่วนใหญ่มันจะอยู่ใน rate ราคาแบบกลางๆอะไรเงี้ยถึงจะใส่กันมาแต่ตอนนี้มันราคา สองหมื่น แล้วยังใส่มาให้อีกดังนั้นเวลาเอาไปใช้งานจริงมันจะคล่องตัวกว่าอย่างที่บอกมันหลากหลายอ่ะจะเซลฟี่แคบเซลฟี่กว้างเซลเอ่อวิดีโอแคบวิดีโอกว้างนะครับก็ได้หมดนะครับแล้วก็ภาพนิ่งเซลฟี่แบบกลางคืนทั้งธรรมดาทั้งวายมันทำได้หมดนะครับก็มีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากกว่าอยู่ที่สถานการณ์ด้วยนะครับถ้าถามผมชอบไหมกล้องหน้า สิบ สิบครับผมไม่ติทั้ง skin tone ทั้งความคล่องตัวไม่มีปัญหางานวิดีโอผมให้สักสักเก้าเต็มสิบแล้วกันกล้องหลังครับมีทั้งหมดสี่ตัวมี เลนส์หกสิบสี่ ล้านนะครับ มีเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน เลนส์ซูม แปด ล้าน ถ้าเกิดว่าคุณดูในแง่ของเลขสเปคเนี่ยนะครับ โอเค มันอาจจะดูแบบ เอ้ย เทียบกับ เอ็กซ์ ทู Pro แล้ว เอ็กซ์ ทู Pro เหมือนจะดีกว่านั่นนู่นนี่นะครับ แต่ว่าได้มาก็คือเลนส์ซูมที่เป็น periscope นะครับ มันก็เด่นกว่าเนาะ ไปใช้งานจริงมานะครับ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะเจาะเลนส์หลักกับเลนส์ Ultra Wide ก่อนแล้วกันนะครับ สีสันใช้ได้นะครับ สีสันค่อนข้างจี๊ดจ๊าดเลย เลนส์ Ultra Wide เนี่ยผมว่ามุมมองประมาณสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ หน่อยๆนะครับ เวลาถ่ายมามันประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะ คือมันไม่ได้กว้างมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลองไปถ่ายเทียบกับ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ย ตัวนี้คือกล้องที่เลนส์ Ultra Wide กว้างที่สุดแล้วนะครับในโลกสมาร์ทโฟนนะตอนนี้ที่ผมเคย test มานะ ตัวนี้เนี่ยจะแคบกว่า iPhone อยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นมโนเองแล้วกันว่าเอาไปถ่ายจริงมามุมมองก็จะเหลือประมาณสัก หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ องศา น่าจะประมาณนั้นนะครับ น่าจะประมาณนั้น สีสันดี ถ่ายกลางคืนดี มีโหมด night mode มาให้ แล้วก็การทำหน้าชัดหลังเบลออะไรพวกนี้ก็สบายๆ ตามสไตล์ rate ราคา สองหมื่น บาทอยู่แล้วครับ ไม่ได้แย่และก็ไม่ได้หวือหวามาก อันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับ อาจจะไปเด่นตรงกล้องซูม เพราะว่ากล้องซูมตัวนี้เนี่ยเขาให้มาแบบเดียวกันเลยกับพวก ten time zoom หรือว่า ไฟ เอ็กซ์ ทู Pro นะครับ สามารถที่จะซูมแบบ Optical เนี่ยครับได้ประมาณ ห้า เท่า ไฮบริด สิบ เท่า แล้วก็ซูมดิจิตอลได้สูงสุด หกสิบ เท่า ซึ่ง rate ราคานี้ครับอาจจะมีนะ อาจจะมีบางตัวที่มันลดราคาลงมาอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาในปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็ใช้งานดีตัว หกสิบสี่ ล้านเนี่ยเป็นของ Samsung นะครับ ถ้าคุณภาพภาพนิ่งนะครับสำหรับผมนะ มันยืดหยุ่น คุณภาพใช้งานได้จริง เสียแค่มุมมองนิดแค่ไปนิดหน่อย แล้วก็กลางคืนมี night mode ดีๆมาให้สำหรับผมให้สัก เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ตัด ศูนย์จุดห้า แค่มุมมองแคบ อย่างอื่นผมผมส่วนตัวนะ ผมชอบ งานวิดีโอนะครับ ของตัวนี้เนี่ยสามารถจะถ่าย โฟร์ เค หกสิบ frame rate ได้นะครับ สามารถจะถ่าย Full เอช ดี หกสิบ เฟรมได้ สามารถจะถ่าย โฟร์ เค สามสิบ แล้วก็ Full เอช ดี สามสิบ นะครับ เท่าที่ไปลองใช้งานมานะครับ โฟกัสอยู่ในระดับกลางๆนะครับ การเก็บเสียงอยู่ในระดับกลางๆ โฟร์ เค หกสิบ ใช้งานได้แค่เลนส์หลักนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอยากใช้งานได้ครบทุกเลนส์นะ อยากได้ครบทุกเลนส์นะครับ ก็ใช้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม มันจะลิงก์รวมกันหมดเลยนะครับ เลนส์ Ultra Wide ไปเลนส์ Normal ไปเลนส์ซูม ซูมถ่าง ดิจิตอลอะไรก็สามารถใช้งานในนั้นได้นะครับ แล้วก็ฟีเจอร์ซูมเสียงก็ไม่มีมาให้ อันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนครับ หลายๆตัวที่ใส่กล้องซูมมาให้ rate ราคาประมาณนี้เนี่ยจะให้ฟีเจอร์ซูมเสียงมาด้วย ตัวนี้ไม่มีนะครับ ก็ต้องแจ้งไว้นะ กันสั่นในวิดีโอใช้ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ move เยอะๆ แทบจะไม่ฉีกเลยนะครับ ซึ่งมันเคยเกิดปัญหานี้มาตอน realme เอ็กซ์ ทู Pro งานวิดีโอเนี่ยเวลาเราหันซ้ายหันขวาจะมีอาการฉีกๆบ้างเพราะว่าเป็น อี ไอ เอส นะครับ ตัวนี้เนี่ยมีเหมือนกันแต่มีน้อยลงนะครับ แล้วก็สามารถเปิดโหมดกันสั่นพิเศษเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับ ก็งานวิดีโอดีขึ้น ภาพนิ่งดีขึ้นนะครับ แต่ถามว่าเทียบกับ เอ็กซ์ ทู Pro แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยทัศนคติส่วนตัวผมนะ ถ้าคุณไม่ได้ใช้เลนส์ super zoom ของเขานะครับ ก็ เอ็กซ์ ทู Pro มันน่าจะดีกว่า ผมชอบ feeling การใช้งานกล้องของ เอ็กซ์ ทู Pro มากกว่าในกล้องหลังนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นกล้องหน้าแน่นอนครับ เอ็กซ์ ทู Pro มันสู้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ากล้องหน้าตัวนี้มันโหดกว่าทั้ง Quality ทั้งเลนส์ Ultra Wide ทั้งความใช้งานง่าย แล้วก็ฟีเจอร์โหมดอะไรข้างในมาเนี่ยมันเป็นอีก gen หนึ่งแล้วนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังในเรื่องของฟีเจอร์ของกล้อง แล้วก็การใช้งานวิดีโอเนาะ ถัดไปเรื่องของเกมนะครับ เกมเนี่ยแบงค์ไป test มาค่อนข้างหนักนะครับ ทั้ง พับ จี Call of Duty Dead by Daylight แล้วก็ อาร์ โอ วี ถ้าเกิดว่าอยากไปดูเกมจริงๆ ก็ไปดูได้ที่ช่องแบงค์นะครับ แล้วก็สมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยมันเน้นสำหรับสายเล่นเกมอยู่แล้วนะครับ ไปเล่นมานะครับ พับ จี อาร์ โอ วี แล้วก็ Call of Duty แล้วก็ Dead by Daylight นะครับ เอาเริ่มจาก อาร์ โอ วี ก่อนแล้วกันนะครับ แน่นอนมันมันปรับสุดทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ มันเล่นได้ไม่มีปัญหา สามารถเล่นไปแล้วบันทึกหน้าจอไปได้สบายๆ หายห่วง ตัว พับ จี เองก็เหมือนกันนะครับ เล่นไปบันทึกหน้าจอไปได้สบายๆ หายห่วง สามารถที่จะปรับ setting ได้สูงสุดเลย อาร์ โอ วี เองก็เหมือนกัน Call of Duty เองก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็น Snapdragon แปดห้าห้า Plus นะครับเขาสามารถที่จะเปิด frame rate แบบ Max ได้นะครับ ถ้าเป็น แปดสี่ห้า จะปรับได้แค่สูงนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็น Exynos อะไรเงี้ยก็จะปรับได้แค่ระดับสูงสุดนะครับ สูงมากอะไรเงี้ย แต่ปรับ Max ไม่ได้ ตัวนี้ปรับ frame rate แบบ Max ได้ ซึ่งในอนาคตนะครับ แน่นอน Call of Duty มันเป็นเกมระดับโลก อาจจะทำมาให้รองรับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ หรือว่าพวก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ก็ได้ ในอนาคตผมว่าน่าจะมีอยู่แล้วนะครับ เกมนี้มันค่อนข้างไปต่อได้ค่อนข้างไกล แบตเตอรี่ให้มา สี่พันสองร้อย มิลลิแอมป์เนี่ย เล่นเกมไปแล้วบันทึกหน้าจอไปนะครับ ตาหนึ่งเนี่ยลดไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงกว่า realme เอ็กซ์ ทู Pro พอสมควรนะครับ realme เอ็กซ์ ทู Pro เนี่ยเล่นเกมไปบันทึกหน้าจอไปจบอยู่ประมาณสัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ ห่างกันตาหนึ่งก็ประมาณสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่พอเป็นชั่วโมงเนี่ยมันจะห่างกันประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ดังนั้นถ้าถามผมนะ ลื่นไหมลื่นนะครับ มีอะไรให้มันแบบน่าวิตกกังวลไหมผมว่าไม่นะครับ ด้วยจอด้วย แต่ว่าด้วย refresh rate ที่เยอะแล้วก็จอเนี่ยเป็น ไอ พี เอส ทำให้มันกินพลังงานเยอะกว่าพวกจอ โอ แอล อี ดี หรือว่าจอ ไอ พี เอส ที่ refresh rate แค่ หกสิบ ก็นี่เป็นจุดพิจารณาอย่างหนึ่งของการเล่นเกมละ ถัดไปเรื่องของแบตเตอรี่เซ็นเซอร์การนำทาง จี พี เอส นั่นนู่นนี่นะครับ เป็นยังไงบ้างพี่ โดยส่วนตัวผมนะ อันนี้ผมปล่อยผ่านได้เลยสบายๆนะครับ เซ็นเซอร์ด้านในให้มาค่อนข้างครบนะครับ การนำทางอะไรพวกนี้สบายๆ แบตเตอรี่ให้มาเยอะนะครับ เยอะกว่า เอ็กซ์ ทู Pro ด้วยซ้ำนะครับ แล้วก็ rate ราคานี้ให้มา สี่พันสองร้อย พร้อมกับ fast charge สามสิบ วัตต์ดีไหมผมว่าดีนะ ใช้เวลาชาร์จเนี่ยนะครับผมว่าน่าจะตกอยู่ประมาณสักชั่วโมงกลางๆนะครับ ชั่วโมงครึ่งนะครับ เพราะว่าผมชาร์จแล้วเนี่ยครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันได้ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังเรื่องของการชาร์จ ใช้งานวันหนึ่งนะครับหมดไหมเหรอ ผมว่าถ้าเกิดว่าเล่นเกมมาหมด <laughs> วันหนึ่งน่าจะเกลี้ยงพอดีนะครับ แต่ว่าถ้าเล่นแค่โซเชียลมีเดียนะครับ Facebook ไลน์ จี สลับแอมสลับแอปอะไรเงี้ย น่าจะสักวันครึ่งนะครับ แต่ว่าจะต้องเปิด หกสิบ เฟรมนะ ถ้าเกิดว่าคุณเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนแบตเตอรี่สัก สามพันเจ็ดร้อย อะประมาณนั้นอะคือมันจะกินพลังงานเยอะกว่าปกติพอสมควรเลย แล้วก็เล่นเกมเนี่ยนะครับเทียบกับ เอ็กซ์ ทู Pro แล้วเนี่ย เอ็กซ์ ทู Pro มัน เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ใช่ปะตัวนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ตัวนี้จะกินพลังงานเยอะกว่า เอ็กซ์ ทู Pro อยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์โดยประมาณนะครับอืมอันนี้ก็เล่าสู่กันฟังในเรื่องของแบตเตอรี่ ความร้อน ความร้อนเนี่ยผมว่าไม่ได้ร้อนมากนะเท่าที่ผมเล่นมานะคือมันมันร้อนตามปกติของ แป ปดห้าห้า Plus ไม่ได้ร้อนแบบหูร้อนจี๊ดจนต้องวางลงแบบพวก หก Pro เงี้ย หก Pro มันยังมีอาการร้อนบ้างแล้ว frame rate drop ตัวเนี้ยร้อนแล้ว frame rate ไม่ drop เพราะว่ามี Vapor Chamber อยู่นะครับอ๋ออีกอันนึงแล้วกันนะครับไหนๆก็เล่าถึงเรื่องของ จี พี เอส ละผมได้ลองเอาไปใช้งานข้างนอกนะครับ จี พี เอส ไม่ได้แย่นะนำทางได้เร็วนะครับแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะขึ้นมาเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมาเลยเนี่ยกดเปิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาเลยครับแล้วอย่างเยอะดูดิมันอยู่ในเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งมันจะขึ้นมาแถบเขียวครับ เห็นไหม คือผมว่าใช้ได้นะ จี พี เอส ไม่ได้แย่นะครับนำทางเข็มทิศอะไรเงี้ยแม่นเลยอืมดูดิคือผมสลับผมใช้ Wi-Fi ของชั้นสองแล้วผมขึ้นมาชั้นสี่เล่นอยู่ครึ่งคืนละเพิ่งจะนึกเอ๊ะทำไมเลขเสาสัญญาณมันหายไปสองอันวะก็เลยเปิดดูเฮ้ยนี่เราเล่น Wi-Fi ชั้นสองมาครึ่งคืนแล้วเหรอมันรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ดีมากนะแล้วก็ใส่เคสปกติเลยนะครับไม่ได้ถอดเคสแต่อย่างใดเนี่ยใส่ไว้อย่างนี้แล้วก็เล่น เฮ้ยใช้ได้นะเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ข้างในนะครับสำหรับผมผมให้ผ่านการจับสัญญาณ Wi-Fi ผมว่าดีกว่าเดิมเยอะนะครับอันนี้ก็ก็ต้องแจ้งไว้นะสรุป realme X3 SuperZoom น่าซื้อไหมเหรอสำหรับผมนะถ้าคุณชอบจอ หนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์ถ้าคุณชอบกล้องซูมถ้าคุณชอบกล้องหน้าคู่แล้วชอบแบรนด์ realme นะครับหวดได้ไม่มีปัญหานะครับเล่นเกมก็ได้เออให้อีกห้าอย่างนะครับถ้าอยากให้เรา test อะไรเพิ่มเติมนะครับอยากให้เรา test กล้อง test แบต test เกมเพิ่มเติมเงี้ยคอมเมนต์มาข้างล่างเดี๋ยวจัดให้นะครับส่วนราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทน่าจะวันที่ผมปล่อยคลิปนี้ก็น่าจะมีให้สั่งจองสั่งซื้อกันแล้วนะครับก็สามารถไปติดตามโปรโมชั่นได้ข้างล่างนี้นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เนาะโอเควันนี้ผมตั้มกับ realme X3 SuperZoom นะครับขอลาไปก่อนแล้วกันเจอใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย